สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวดูสวนกล้วยหอมทองนะคะ ไปกันเลยค่ะ อยู่ที่อำเภอสร้างคอมนะคะ ไปซื้อกล้วยมากินค่ะเพื่ออยากปลูกกล้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูสวนกล้วยที่สร้างคอมนะคะ จะเอาลองไปปลูกดูนะคะ แล้วก็มีซื้อไปจำหน่ายด้วยนะคะ ก็ลองหลายๆทางเนาะ ปลูกอะโวคาโดด้วย ปลูกกล้วยหอมด้วย จะพาไปดูฟาร์มนะคะ ไปดูสวนกล้วย แล้ว วันหลังก็จะมาศึกษาเรื่อยๆค่ะ ไปดูสวนกล้วยแป๊บนึง
เหลือห้าร้อย
สวัสดีค่ะ Alexander Farm นะคะ หรือ เวอร์เนสฟาร์ม มาดูสวนกล้วยหอมทองนะคะ วิธีปลูกไม่ได้ยกล่องนะคะ แต่ก็จะปลูกที่ว่าเนินเนินให้น้ำไหลลงมา อ๋อ อันนี้ตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะมาศึกษาเพราะว่าอยากปลูกนะคะ อยากปลูกกล้วยหอมทอง โอ้หน่อใหม่ก็มีเนาะ อันนี้ต้นดอกกระเจียวเนาะจ้ะ ดอกกระเจียว อันนี้สวนของคุณยายทองดีนะคะ อ๋อ จะมีที่ค้ำยันเนาะ ค้ำ แล้วก็จะเอามี เอามุงเนาะจ้ะ มุง คุม หน่อยแมลงเจาะ เรามาดู ดูไว้ก่อนนะคะ ยังไม่รายละเอียดเท่าไหร่ ประมาณสองเมตรนะคะ ห่างกันเนาะ หนึ่งช่วง บริเวณ บริเวณต้นกล้วย ไม่มีหญ้านะคะ ไม่มีหญ้า ลองมาปลูกนะคะ
คนละอันเอื้อยป้าน้อยเอื้อยย่าดอดบ่เนาะ
กล้วยหอมทอง
ใกล้กันที่บอก
อันนี้หน่อละยี่สิบบาทนะคะ แต่ว่า ถ้าเอาใส่ถุงแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ นี่ยี่สิบบาท
คนละคนละอันเอื้อยป้าน้อยเอื้อยย่าดอดบ่เนาะ
กล้วยหอมทอง ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปชมอีกสวนหนึ่งนะคะของคุณเคนะคะที่ประกวดกล้วยนะคะได้รางวัล อันนี้มาเซิร์ฟๆดูของคุณยาย วันดีก่อนนะคะวันนี้ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ